ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับ ลุงตั่นคนบ้านนานะครับตามปกตินะครับ ก็หลังจากหวยออก ก็ทำสูตร ทำการวิเคราะห์ เสร็จแล้วก็มาอัดคลิปให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับวันนี้ก็ เป็นการ วิเคราะห์นะครับหวยฮานอยนะครับ งวด วันที่1กันยายนครับ2566เนาะ งวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่31สิงหาคมที่ผ่านมานะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปนะครับก็ เข้านอย VIP นะครับ เข้าบนนะครับ97เนาะลุงให้79ก็เข้า97นะครับ ก็ถือว่า สูตรยังใช้ได้ ตลอดไปอยู่เนาะ ก็ถือว่า ยังไม่หลุดนะครับเลขที่ลุงให้นะครับ ก็ งวดวันที่1กันยายนนี้นะครับ ก็น่าจะ มาเหมือนเดิมเนาะก็ลุ้นกันนะครับ ส่วนลักษณะสูตรจะเป็นยังไงนะครับก็ ไปติดตามรับชมกันครับ หลังจาก ทำการวิเคราะห์ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะก็เอาตัวเลขมาลงในตารางนะครับ ช่องตรงกลางนี้นะครับ ช่องที่1นะก็ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ได้5นะ ช่องที่2ได้0ช่องที่3ได้7แล้วก็ช่องที่4ผลลัพธ์คือ2นะครับ ทีนี้ก็ ซ้ายขวานะครับก็ เอาผลลัพธ์ที่ได้ บวกลบ1นะครับ ตัวนี้ก็จะได้6นะ บวก1เป็น6ลบ1เป็น4 ตัวนี้ บวก1ก็ได้1ลบ1นะ ได้9นะตัวนี้ บวก1ก็เป็น8ลบ1ก็เป็น6เนาะ ตัวนี้ก็ จาก2มาเป็น3นะตัวนี้ก็จะเป็น1ก็ได้ ครบนะครับทั้ง12ช่องนะครับ ก็จะ พิจารณา หาเลขเด่นเลขรองนะครับโดย การ ดูตำแหน่งนะครับ ที่มาบ่อยที่สุดนะ จากการพิจารณานะครับในงวดนี้นะครับลุงตั่นให้ เด่น6เนาะเด่น6รอง1นะครับ พี่น้องก็ ชอบ6ก็รูด6นะครับ ชอบ1รูด1นะ ทีนี้ก็ มาดูชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัวก็จะเริ่มจาก51 61 81 05แล้วก็27ครับ แถวนี้ก็คือ63 73 83 95 96ครับ ก็ได้มาครบ10คู่นะครับต่อไปก็จะ พิจารณานะครับ ตำแหน่งที่ คู่ที่มาบ่อยที่สุดนะครับโดยพิจารณาจากตำแหน่ง ที่กลุ่มตัวเลขนั้นอยู่นะครับ คู่แรกเนาะ คู่แรกลุงตั่นมองที่ เหมือนเดิมนะ คู่นี้นะ คู่นี้นะครับบังเอิญ เนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นตัวเลขคู่นี้เหมือนกันนะครับ ทั้งสองฝั่งนี้เลยนะครับ ให้ไปเลยนะวงให้ไปเลยตัวนี้ มีสิทธิ์มานะครับ ต่อมา ก็ตำแหน่งนี้นะ เยื้องหากันนะครับ ก็คือ81เนาะ นะครับ ต่อมาก็คู่ เยื้องเข้าหากันตัวนี้นะครับ63ได้หลุนตัวนี้ด้วยเนาะ นี่ตัวนี้ด้วยนะครับ ได้4แล้วเนาะ อีกตัวหนึ่งนะครับมาดูช่องข้างบนนะครับก็ ตำแหน่ง ตกกลางนะครับตัวนี้เยื้องเข้าหากันเนาะ ก็น่าจะเป็นคู่นี้นะครับ95ก็ได้ ครบนะครับ จาก10คู่นะครับก็ตัดครึ่งหนึ่งนะครับ เหลือ5คู่นะครับก็มีสิทธิ์มาได้ทั้ง ที่วงและไม่วงนะครับ เพราะว่าตัวเลขในกลุ่มดังกล่าวนะครับ โดย พิจารณาจากตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ พี่น้อง FC ก็ มอง ตัวเลขในตารางแล้วก็ตัวเลขที่ลุงวางให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็จับชุดเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับ หลังจากได้ รับชมสูตรกันไปแล้วนะครับ ลุงตั่นก็จะ พิจารณานะครับให้พี่น้อง ได้ เข้าใจนะครับตัวที่วงให้ คือตัวที่อยู่ใน ตำแหน่งนะครับที่มาบ่อยที่สุดนะครับโดยเทียบจากตารางนะครับ การคำนวณก็จะใช้ สถิตินะครับ ย้อนหลังนะครับเก็บสถิติมา แล้วก็มาวิเคราะห์ในตารางนะครับแล้วก็หาตำแหน่ง ตัวเลขในตารางนะครับส่วนมากตัวที่วางจะเป็น ตัวที่เข้าบ่อยที่สุดนะครับส่วนตัวที่วงให้ นะก็คืออยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ พี่น้องก็ให้เข้าใจตามนี้เนาะ ท้ายนี้ครับลุงตั่นก็ ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับก็ ฝากเหมือนเดิมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ